วันนี้เราอยู่ในรายการครัวBOMZEEDนะครับผมวันนี้เราจะมี พี่เนี่ยจะมาทำการทดลองของกิน2อย่างนะครับผมซึ่ง ของอีกอย่างเนี่ย มันฮิตเมื่อมาสักน่าจะปีก่อนพี่ว่า โอเคนะครับน้องๆตอนนี้ก็ พี่ก็ได้หายเผ็ดจากมาม่า Ghost Pepper เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาต่อที่มาม่าเผ็ดคูณ2กันเลยครับผม โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่มีหัวใจรักรถสองล้อกันทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมBOMZEED วันนี้เราอยู่ในรายการครัวBOMZEEDนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมี พี่เนี่ยจะมาทำการทดลองของกิน2อย่างนะครับผมซึ่ง ของอีกอย่างเนี่ย มันฮิตเมื่อมาสักน่าจะปีก่อนพี่ว่าน่าจะประมาณปีก่อนแล้วก็ของอีกหนึ่งอย่างที่พี่จะมากินรีวิวในวันนี้ก็คือเพิ่งออกมาใหม่ๆเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูอินเสิร์ตกันว่ามันจะคืออะไรนะครับผมไป เป็นไงครับผมน้องๆก็ได้ดูอินเสิร์ตกันไปแล้วนะครับผมนั่นก็คือ มาม่าเผ็ดมาเลเซียนะครับผมที่แบบเผ็ดที่สุดในโลกนะครับผมก็ คือแบบน้องๆอาจจะเคยได้ดูในคลิปโคBOMZEED EP ก่อนๆนะครับที่พี่ได้กินกับแฟนพี่นะครับผมคือแบบแม่งโคตรเผ็ดอะ แต่คือพี่ก็มีความสงสัยนะครับว่า เจ้า ชานมไต้หวันกับมาม่าเผ็ดมาเลเซียเนี่ยพี่สงสัยว่า ชานมไต้หวันอ่ะมันจะสามารถ ดับความเผ็ดของมาม่าเผ็ดมาเลเซียได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ตัวจริงของมันแพ็กเกจจะเป็นยังไงนะครับผมเจ้า ชานมไต้หวันของ เกาหลีนะครับ ชานมไต้หวันก็ของไต้หวันดีวะ นี่ครับผมของทั้งสองอย่างก็ได้มาอยู่กับเราแล้วนะครับผมนี่ชานมไต้หวันก็คืออันนี้นะครับผม ซึ่งทางเซเว่นพี่นะครับ ของมันเข้ามาเยอะเลยนะครับผมคือซึ่งมันก็ได้หลงเหลือมาถึงพี่ด้วยนะครับผมพี่ก็เลยซื้อมาเลยครับ1ขวดเพื่อจะมารีวิวให้น้องๆได้ดูกันนะครับผมแล้วก็นี่ มาม่าเผ็ด Ghost Pepper นะครับผมเมื่อก่อนนี่หายากมากครับแต่ปัจจุบันนี้ที่เซเว่นพี่เยอะมากๆครับผมตอนนี้เหลือเยอะมาก20กว่ากล่องถ้าใครอยากได้นะ ทักมาเลย ก็ทักมาไม่ได้ว่าจะซื้อให้นะให้มาซื้อเองนะครับผมแค่บอกที่อยู่ว่าเซเว่นอยู่ที่ไหนนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้มมาม่ากันเลยนะครับผมว่าเราก็จะไปกินกันว่า เจ้า เดี๋ยวเราก็จะไปทดสอบกันว่าเจ้าชานมไต้หวันนะครับผมมันจะสามารถดับ ความเผ็ดร้อนของเจ้ามาม่า Ghost Pepper ได้หรือเปล่า คือแบบพี่ก็สงสัยพี่อยากรู้พี่เลยลองซื้อมารีวิวให้น้องๆดูนะครับว่า มันจะดับเผ็ดได้หรือเปล่าหรือว่าจะเผ็ดกว่าเก่าอะไรประมาณนี้ครับไปเดี๋ยวเราไปต้มมาม่ากันก่อนเลย
15 minutes later.
โอเคนะครับผมน้องๆก็ตอนนี้ เจ้าเส้นมาม่าของ มาม่าเผ็ดโกเปปเปอร์เนี่ยมันก็น่าจะสุกแล้วนะครับผมเพราะพี่ก็ได้ เดินเที่ยวดูไปดูมาอยู่นะครับเพราะว่า แบบพี่ก็ต้มน้ำร้อนไว้สักพักนึงแล้วครับพี่ก็กลัวมันจะไม่ร้อนนะเนาะพี่ก็เลยทิ้งไว้นานหน่อยประมาณสัก15 นาทีได้มั้งเมื่อกี้ ตอนนี้ก็เส้นก็ได้เลยเดี๋ยวเราเทน้ำกันเลยดีกว่า เทน้ำก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับนี่แทงตรงนี้นะครับมันจะมีบอกอยู่ แทงไปเลย เราจะได้ไม่ต้องแบบมามัวแบบกดฝากดอะไรอย่างนี้ครับแล้วเราก็คว่ำไปเลย พี่จะเทลงในถ้วยนะครับผม ครั้งที่แล้วก็กินแบบโคตรเผ็ดรอบนี้น่าจะตายไปเลยอะครับ โอเคน้ำหมดแล้วนะครับน้องๆมาเรามาใส่ซอสกันเลย ถ้าเกิดน้องๆสงสัยว่าทำไมพี่พูดเสียง เบาจังนะครับผมเพราะว่าที่ที่พี่อยู่มันเป็นหอพักแบบว่าตึกหลายชั้นนะครับผมแล้วห้องมันก็ใกล้กันนะครับผมพี่เลยไม่อยากพูดเสียงดังนะครับผมก็เดี๋ยวพี่จะไปเร่งในตอนตัดต่อนะครับผมน้องๆก็ แบบหรือถ้าอยากได้ยินเสียงชัดๆก็ใส่หูฟังดูคลิปพี่ก็ดีนะครับจะได้ยินเสียงชัดๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาใส่ซอสกันเลย ดูแบบเส้นดำ ดำมากถ้าน้องๆเคยดูคลิปก่อนพี่เอาไปให้ดูใกล้ๆเลยน้องๆจำได้ไหม จะตายไหมเนาะ ครั้งที่แล้วก็เกือบตาย เดี๋ยวพี่ขอเปิดชานมไต้หวันรอเลยนะครับเพราะว่า กูว่ากูน้องแน่มาเดี๋ยวพี่วางไว้ก่อนพี่เปิดไว้นี่เปิดไปแล้วนะครับ ถ้าเผ็ดพี่ก็จะจ้วงอันนี้ก่อนเลยนะ เผ็ดแน่ๆเผ็ดแน่ๆ โอ้ยยังไม่ทันได้กินเลยเผ็ดอ่ะ กลิ่นนี้ที่คุ้นเคยครับเมื่อ EP นู้น รอบนั้นกิน2คนครับแต่รอบนี้กินคนเดียว ก่อนที่พี่จะกินนะครับพี่ก็ต้องขอฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ด้วยนะครับผม แค่น้องๆกดไลค์พี่ก็ขอบคุณมากๆแล้วนะครับผมถ้าเกิดน้องๆกด Subscribe ด้วยเนี่ยพี่ยิ่งจะขอบคุณมากมากจริงๆด้วยนะครับผม สำหรับใครที่แบบติดตามเจ้าบักเคียวกุดของพี่อยู่นะครับผมบักเคียวกุดก็คือบัก X-Max 300ที่พี่เพิ่งได้ออกมานะครับผมเดี๋ยวพี่จะหาโอกาสไปทำคลิป คือแบบพี่ว่าจะรีวิวสินค้าที่พี่ขายอยู่นะพี่ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวเลยก็พี่ก็ต้องขอฝากน้องๆติดตามด้วยนะครับผมนี่ตอนนี้เส้นมันก็แบบดูดิ เคี้ยวไม่หมด กินคนเดียวครั้งที่แล้วกิน2คนยังเกือบตายรอบนี้กินคนเดียว มาคำแรกเพื่อน้องๆครับผม มา คำแบบโจ๊ะๆเลย เข้าไปคำแรกแบบ ดูดิเผ็ด มาม่าเผ็ด Ghost Pepper นะครับพี่จะบอกเลย ถ้าใครกินบอกแล้วไม่เผ็ดพี่ว่าคนนั้นเก่งมากนะครับผมแต่ จำไว้ว่ากินไป ทีแรกมันยังไม่เผ็ดนะครับนับไปประมาณ 5-10 วินะครับมันจะมา นี่เลยมันจะขึ้นเผ็ดมาตามคอเลยพี่เริ่มรู้สึกแล้ว ยังครับ เราทนได้ครับเราจะกิน จนกว่าเราจะทนไม่ได้นะครับถ้าทนไม่ได้ปุ๊บเราจะนี่เลยครับชานมไต้หวันเราจะลองดูว่าชานมไต้หวันจะดับเผ็ดมาม่า Ghost Pepper ได้หรือเปล่านะครับผม มาต่อกินได้อยู่กินได้อยู่ คือแบบ เรื่องการกินเผ็ดพี่ไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วครับน้องๆคือแบบพี่นี่โน้หนึ่งอะครับเรื่องการกินเผ็ดอะ จริงๆอาจจะใส่พริกอีกนะแต่กลัวตายว่ะ ผมบอกเลยครับว่าอร่อยมาก แล้วก็ซอสที่พี่ใส่ไปไม่ใช่ว่าพี่ โอเคนะครับน้องๆก็ เมื่อกี้นะครับก็มีข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับเพราะว่า พี่เนี่ย ได้ซัด Ghost Pepper แบบหมดกล่องเลยนะครับผมแต่ น่าจะแบบว่าลืมกดอัดไว้หรือเปล่าเขาไม่รู้นะครับผมแต่หมดจริงนะครับไม่ได้ตอแหล แบบดูนมไต้หวันก็กินไปแล้วด้วยหน่อยนึง แต่ เพื่ออยากให้น้องๆได้ดูนะครับว่าชานมไต้หวันเนี่ยมันสามารถดับเผ็ด ของมาม่าเผ็ดได้หรือเปล่านี่ครับ พี่ก็จะทำการกินเจ้าตัวนี้ต่อนะครับผมซึ่งพี่เนี่ยได้ลงไปเซเว่นแล้วพี่ก็ได้ซื้อมาด้วยนะครับ โอ้ กะคิดว่าแบบกะจะถ่ายเสร็จอยู่แล้วคือแบบโอ้แต่ต้องมาแบบว่า ก็ไม่บันทึกอะครับน้องๆคือแบบโอ้ ท้อว่ะไอ้เหี้ยก็ไม่บันทึกไอ้สัส แบบกินหมดแล้วอะดูดิ ไปครับผมเดี๋ยวเราไปต้มอันนี้กันต่อแล้วเราจะมากินดูนะครับว่า งั้นถือว่าเปรียบเทียบเลยนะครับมาคลิปนี้พี่จะถือว่าเป็นคลิป มาม่าเผ็ดคูณ2 vs มาม่าเผ็ด Ghost Pepper นะครับผมแล้วก็ จะดับความเผ็ดด้วยชานมไต้หวันนะครับผมไปเดี๋ยวพี่ขอเวลาไปต้มอันนี้สัก10 นาทีนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ ไป
2,000 years later.
นี่นะครับน้องๆเดี๋ยวน้องๆจะไม่เชื่อนะครับว่าพี่เมื่อกี้พี่กินเป็นอย่างนี้เดี๋ยวพี่ให้ดูใกล้ๆนี่เห็นไหมกล้องเห็นไหมครับ หมดกล่องครับผมแต่แบบ ไอเราก็นึกว่ากล้องถ่ายเนาะแล้วก็ แบบ คือแบบทำคลิปแบบคลิปจะเสร็จอยู่แล้วครับแต่ มนุษย์อ้วนมันลุกขึ้นมาเห็นนะครับว่ากล้องไม่ได้บันทึกไว้ พี่ก็เลยต้องทำเป็นเจ้าตัวนี้แทนนะครับผมเป็นมาคูณ2เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็ยังกำลังรอน้ำร้อนเดือดอยู่นะครับนี่เนี่ยน้องๆไม่เชื่อว่าพี่กินไปจริงๆนะครับดู กินจริงนะครับดู ตาแบบแดงเลยอะแบบเผ็ด เผ็ดมากแต่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ถือว่าเปรียบเทียบไปเลยแล้วกันเนี่ย มาม่าเผ็ดคูณ2 vs มาม่า Ghost Pepper นะครับผมแต่บอกเลยว่าเจ้าตัวเนี้ย ขนาดน่าจะเยอะกว่าอันนี้อาจจะทรมานกว่าเก่าเยอะด้วย ดูปาก เดี๋ยวเรามารอกัน ตอนที่มาม่าสุกแล้วแบบพี่คลุกซอสคลุกอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มากินกันเลยดีกว่า ไป ไม่ไหวแล้ว โอเคนะครับน้องๆตอนนี้ก็ พี่ก็ได้หายเผ็ดจากมาม่า Ghost Pepper เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาต่อที่มาม่าเผ็ดคูณ2กันเลยครับผม ก็ พี่ดูจากสีแล้วก็แบบน่าจะชิวๆครับเพราะว่า Ghost Pepper พี่กินได้อยู่นะแต่ต้องใช้เวลาสักพักนึงเหมือนกันกว่าจะดับความเผ็ดของ Ghost Pepper หายไปได้นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับว่า คูณ2กับ Ghost Pepper อันไหนจะเผ็ดกว่ากัน น่าจะไม่เผ็ดเท่าไหร่นะพี่ว่า แต่แม่งเยอะกว่า Ghost Pepper มากครับน้องๆ ได้ ไม่เผ็ดเท่าไหร่ ได้อยู่ อันนี้พี่ว่าน้องๆน่าจะกินได้นะครับผมบอกไม่ได้เผ็ดมากขนาดนั้นแต่ตะ Ghost Pepper เนี่ยตาย ดีเข้าตาบอดได้เลยนะครับน้องๆไปหาซดแบบขนมจีนไม่ได้นะครับ เอาจริงไหมครับน้องๆคือแบบ กูซื้อแบบชานมไต้หวันมาเนี่ยแบบไม่ได้รู้สึกถึงรสชาติชานมไต้หวันเลยคือแบบความเผ็ดแม่งกลบหมดอ่ะ โอ้ นี่น้องๆหนูก็อยากไปหาทำตามนะครับไม่ดีนะครับผมกินเผ็ดแบบ เนี้ยมันแบบ ทรมานตัวเองซะเปล่าๆนะก็ไปกินมาม่าแบบ ต้มธรรมดามาม่าหมูสับอะไรเงี้ยพอแล้วนะครับผม โอ้แต่แม่งหลังๆแม่งมาเหมือนกันนะคูณ2เนี่ย ร้อน ถ้าพี่ทำตัวทุเรศก็ต้องขอโทษน้องๆด้วยนะครับ ก็ไม่อยากพูดอะไรมากนะครับผมก็ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปของพี่นะครับผมหรือว่าอยากให้พี่มาทำคลิปแบบนี้ก็ น้องๆก็แค่คอมเมนต์บอกพี่ก็ได้นะผมว่าอยากดูคลิปพี่ทำอะไรนะครับผมก็ นั่นแหละ น้องๆคนไหนก็ แบบถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยเลยนะครับผมก็ แต่ โอ๊ย แบบไม่รู้จะพูดอะไรนะคือแบบเผ็ดที่แรกคิดว่าไม่เผ็ดนะไอ้นี่แม่งเผ็ดชิบหายเลย โอ้ ทุเรศอ่ะ <laughs> แล้วก็น้องๆก็อย่าลืมแบบไปติดตาม Facebook พี่ด้วยนะครับแล้วก็ ติดตามเพจพี่ด้วยก็ได้นะครับผมก็ Facebook จะชื่อบอมนะครับเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ แฟนเพจพี่ก็BOMZEED นะครับผมเดี๋ยวก็อยู่ใต้ลิงก์เหมือนกันครับผมก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะครับผมก็ คลิปก็จะลงในทาง คลิปก็จะลง ผ่านทางช่อง คลิปก็จะลงผ่านทางช่องทาง YouTube และ Facebook เหมือนกันนะครับผมแต่ Facebook จะอยู่ในทางเพจนะครับผมก็น้องๆก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้พี่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับผมคือแบบตอนนี้เนี่ยปากมีแต่แบบความเผ็ดคือแบบแม่งโคตรเผ็ดอ่ะก็ต้องขอกราบ ลาน้องๆเพียงเท่านี้นะครับผมก็อยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาอ่านคอมเมนต์แล้วก็ ทำตามคลิปที่น้องๆขอนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวัยรุ่น